สวัสดีครับช่องกระซ้างมิวสิกเอาปิดตั้งสามเฟสครับ มื้อนี้มีแขก แขก แขกไว้เห็นหน้ากันครึ่งปีแล้วมาหา ว่าแม่นสอสอ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปอกไป สุภูทุกคน
โอ้มันย้อนแสงมันย้อนแสง
ยอดเสียงบ่
อ่า
ปาดงามอีหลีหัวได้เคยเห็นสร้างออดิโอ
เอามา
เฮ็ดสีใส่หน้ากากดีปะนี่
มามาแก้ไขว่าแก้ข่าวว่าเพิ่นถาม เอฟ ซี ถามหลายว่าตู้มีหน้ากากบ่
อ่า
อ่ะพาเพิ่นไปเบิ่งว่ามีหน้ากากบ่เอาเบิ่ง
โอ้สงกูไปน่ะเด้อเพราะว่าใส่รถเฮียบ่ได้ใส่จักเที่ย
ค่อยเป็นค่อยไป โอ้ บ่ ค่อยเป็นค่อยไป
ฟิลเตอร์
เฮ็ดได้อยู่ดอก
ฟิลเตอร์ก็อีใส่น้ำก้นเนาะ
แม่นเดี๋ยวค่อยเอามาใส่
เลี้ยวงานเลี้ยวงานมื้ออื่นก่อน
น่ะ
อันดับแรกครับฝากพี่น้องมื้ออื่นเฮาเล่นอยู่ ปิดฤดูกาล สนามกีฬาบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม พ่อกับ ตู้เบียดชอช้างสี่สิบแปดใบ
อ่า
เก้าสิบหกดอก
มันแม่นบ่ฮอดสี่สิบแปดใบอยู่ติพากันเฮ็ดได้ฮอดสี่สิบแปดตู้อยู่ติ
เอา เก้าสิบหกดอกจะเคยเปิดไลฟ์ปะนี่เทียบว่าเป็นชอช้างมา
เออบ่บ่เคยเปิด <laughs> บ่ บ่เคยเปิดจักเทื่อ
เป็นเที่ยแรกของชอช้างมิวสิกเกมที่ใส่ตู้เบียดไลฟ์ปะนี่
อ่าแม่น
ไปน้องปะเท่ากับขางละ
ครั้งละสิบสองตู้
ขางละสิบสองตู้
แม่นอันนี้
ขางละยี่สิบสี่ดอกเลยก็หลายสุดแล้ว
หลายสุดแล้วแม่น
ตั้งแต่เคยเปิดมา
แต่ว่าก็ก็ที่บอกพี่น้องว่าอันนี้มันเป็นดอกลำโพงไหม
อ่า
แต่นี่มันซึบๆมันก็บ่ซึบแล้วเนาะเออมันแข็งอยู่
อ่า
อ่าแม่นบ่ล่ะ
ครับเอาจากไหนกลับไปพิสูจน์กัน มือมืออื่นนี่แหละ
นี่ครับมีตะแกรงแล้วนี่ครับนี่ตะแก้รงครับนี่ช้าง
โอ ซื้ออย่างโกเลย
Audio System นี่ครับนี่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 ครับ
ฮัลโหลโต
เป็นจังซี่ครับ
ฮัลโหลเออ
นี่ครับ เป็นมี มี
เออเอา
มี
เดินไปไป
ตะแกรงทุกตู้ครับมีตะแกรงทุกตู้สีระเบิดครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ขอบเหล็กครับอัดขอบเหล็กนี่ ส่วนสายลำโพงก็ที่เป็นจังซี่ครับคือเฮ็ดคือรถแห่ครับนี่เฮ็ดคือรถแห่เพราะว่าเราเน้นว่า อ่าสิให้มันเอ่อ บ่เข้าขี้เมี่ยงครับเสี่ยนนท์บอกว่า บ่ให้เจาะหลายให้ให้เจาะน้อยๆให้มันมีหม้องหม้องแมงน้อยๆมันจั่งค่อยบ่ผุว่าซั่นว่าก็เลยเฮ็ดตามเพิ่นเพิ่นบอกครับ
เออเออโอเคโอเคตามนั้น ครับก็ เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็เหลือแต่ฟิลเตอร์พุ่นละปิดปิดฤดูกาลแล้วจังเอามาใส่
เอา เอาแล้วบัดนี้ที่เอาจั่งใดตู้หมู่เนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยที่เอาไปเฮ็ดจั่งใดตั้งจั่งใดแบบใด
ตั้งพื้นเอา
มีมีฐานตั้งเลยติ
ฐานตั้งเพิ่นกำลังจัดแจงให้อยู่
โอเค
ฐานตั้ง แล้วก็ เขาอีตั้งใส่เวทีลำเพลินโชว์
อืม
ส่วนเวทีสาวน้อยเขาเอารถสองคันที่อยู่บ้าน แล้วก็เฮ็ดแล้ว
อืมทันที่เฮ็ดใหม่นั่น
เมียน
แล้วอันเก่าเด้เนี่ย
อันเก่าก็อาจที่ไปจอด ยกขึ้นอาจเพื่อที่ใส่ไหม
เออเนาะเนาะ
อิหยังก็ได้ บอสโจ เจ้าเห็นอันนั้นยัง
จอ แอล อี ดี อะ
ปาด
ก็เอาไปตั้ง ก็เอารถสองคันนั่นไปขนาบข้างจอ แอล อี ดี ไว้แต่ แจกไข่แจกงัวแจกควาย
เนาะปาด
เออเป็นประชาสัมพันธ์ก็ได้ด้วยเป็นหยัง
อย่างดีเลยครับ
คันนั้นแหม ยังคักอะอลังการอะ
เข้าไปอันดับแรกพี่น้องไปฮอดบ้านแพงปั๊บบ่ต้อง โออีลังเลใจเข้าไปเอาไข่กับบอสโจได้เลยคนละแปดหน่วยไปสิบคนก็ได้แปดสิบหน่วย
อืม
ไปร้อยคนก็ได้แปดร้อยหน่วย
อืม
อ่า แจกเลยครับหนึ่งแสนฟอง
พูดน่ะ
ครับหนึ่งแสนฟองเป็นเงินสี่แสนกว่าบาทนะสี่แสนไข่หน่วยละสี่บาทกว่าไหม
ป๊าด ป๊าดคักอีหลี
เพียงอีหลิไข่ไก่เอาแล้วก็อยากให้พี่น้องได้อยู่ได้กิน
นั่นอยู่ดอก
นะครับ
นี่ครับ
ก็เฮ็ดได้ตามใบสั่งเพราะว่าไปใส่งานจริง
เรียบร้อย
แฮงเจาะหลายเท่าใดจังสเปคคอนแฮงใส่เข้าไปก็เฮ็ดขึ้นน้ำมูนี่ล่ะเรามันบ่ค่อย
อืม เดี๋ยวอั่น
ทนถ้าเฮาใส่งานไปโดนๆ
เดี๋ยวเอามา เดี๋ยวเอามาบ่แน่ดอกเอากลับคืนมาเนี่ยที่หาวิธีเฮ็ดจั่งใดก็ได้บ่ให้น้ำเข้าหม้องนี้ได้อีก
ครับ
เราบล็อกมันไว้ให้เบิดทุกหม้องเลยหม้องใดที่มันเป็นเป็นล้อแหลมอะ
ครับ
เฮ็ดได้อยู่ดอกของเจ้าของมันบ่มีงานอีกดอกเราก็มาแก้ไขตั่วเราไปเปิดงานเดียวแหม
ครับเปิดแค่งานปิดฤดูกาล
ที่ฤดูกาลวันนี้เอากลับคืนมามาแก้ไขอีกมันของเจ้าของแหมเฮ็ดจั่งใดได้ตั่ว
ครับ
แม่นบ่หั้นน่ะ อันใดที่ดีก็เฮ็ดช่วยกันไปซั้นตั่วอือ มื้อวานนี้ไปเบิ่งหาเบิ่งเลาะเบิ่งเครื่องปั่นให้ได้แล้ว
ครับเรา power
อืออ่าฮะเอา
สิพาเบิ่ง power พี่น้องครับ จังน้อยก็อีพ่อก็เอารถมาใส่แต่ก็เดินทางไปฮอดไหนอยู่ฮอดบ้านแพงตอนแรก
อืม
ไอ้ตั้งคืนนี้ จูนคืนนี้มื้ออื่นก็เป็นมื้อจริง นะครับ
ซูซี่ขึ้นอยู่ละ
อืม
นี่เด้นี่เด้นี่เด้น่ะถ้ามันบ่พอน่ะนี่นี่มันบ่พอถ้ามันบ่พอน่ะ นี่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 ถ้ามันบ่พอ
ซูเปอร์ไฮ
ซูเปอร์ไฮซูเปอร์ไฮ
อีเบลลี่อยู่หม่องใดเนี่ยเปิดฤดูกาลจังค่อยว่ากัน
เดี๋ยวจังค่อยมาเอามาตั้งแล้วก็จังค่อยมาเปิดลองเบิ่ง
เมียนครับ
ใส่เราเปิดลองเบิ่งมันจังสิได้
เมียนอันนี้คือ
ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าบ่ได้ลองมัน มันบ่ได้ดอกมันต้องลอง
ครับ
อืม
อันนี้ซูเปอร์ไฮเอาไว้เปิดฤดูกาล ส่วน power amp นี่ครับ ซี เอ สองหมื่นสี่นะครับ
ลองซีคือเก่า ยังวันมีซีรีส์ใหม่นำเขาดอก
มันเป็นลำโพงสี่ชุดเนาะชุดละสามกับสิบสองแท่น
ที่มีอยู่ อ่ะ สิบสองแท่น
ครับกับสิบสองแท่น
นั่น
ครับไปยีคนไปคืนนี้
อืม นี่ครับเหี่ยวตัวไม้เลยเอาของไม้ได้ไปมื้อนี่
ครับ
นี่อยู่ในกล่องนี้ นี่ของไม้เนี่ย
อันนี้ของไม่อยู่ในกล่อง
แม่น
ครับ
เจ้าของไม้เนี่ยไปเลย ไปแกะกล่องใส่อยู่พุ่นเลย
สิบสองแท่น ตู้โหลด
ตู้โหลดกะ
อยู่รุ่นนี้เนาะ
ประกอบค้าอยู่นี่นี่มีอยู่ตัวเดียว
หน้าตายังงามเลยเนาะสุดยอดเลยพระท่าน
ลูกน้องประกอบอยู่
นี่
นี่ครับ
โหลดช้างออดิโอ
ช้างออดิโอรถไง
ครับ
อันนี้ของห้างครับบ่ไปเบิ่งตังหน้า
<laughs> รถจอดอยู่ไส
<laughs> นี่ก็อยู่นี่เด้อันนี้ห่อไปอยู่นี่เด้
อืม
อืม
รถชบาเกี้ยวเอา
เนี่ย
เกิดเหตุแล้วก็ซื้อคันใหม่ใช่ไหม
คันไม้เขาเป็นหยังดอก
ครับ
พี่น้อง ให้เมตตาสงสารกับงานกันหลายท่านละ ขึ้นว่ามีหยัง คนเฮานี่ครับพี่น้องท่านใดที่ อยากได้อันแนวซิบเสียบครับซิบเสียบ ซิบเสียบครับนี่ซิบเสียบซิบเสียบหน่อยครับ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งโอ้คือออกยากแท้ นี่ครับนี่ครับ ช้าง Audio เอ็น สี่ศูนย์หนึ่งนี่ครับ นี่ที่เป็น packing มาแบบนี้เลยนะครับพี่น้องนี่นี่นี่ ไปวางอยู่หม่องใดก็เห็นก็ นี่ครับเป็นจังซี่แหละครับ ช้าง Audio มันคือคอมสี่สี่ครับพี่น้อง นี่ครับ อืม เอาผิดทาง นี่ครับ
ตีแบรนด์ช้าง
ช้างออดิโอ
ออดิโอซิสเต็มเลยเบิดเลยมัน
แมน แมนอันนี้คอมสี่อันนี้สี่สี่ศูนย์ สี่สี่ศูนย์มาหมาดๆเลยเด้พี่น้องนี่มาหมาดๆเลยเด้นี่ ขามเรือขี่เรือมา จักขี่เรือจักขี่รถละบ่รู้รู้แต่ว่ามันมันเพิ่งมา อันนี้อันนี้ เจ็ดเจ็ดห้าหนึ่ง เป็นเจ็ดห้าหนึ่งตัวใหญ่ได้เนี่ยนน
เป็นแม่เหล็กนี่โอ
นี่อดวะ
ขอบคุณครับ
เนี่ย
เอาน้องกิฟเอา
นี่
น้ำมาเสิร์ฟ
เป็นแม่เหล็กนีโออ่ะ นี่เป็นแม่เหล็กนีโอตัวนี้ อืม อืม ถูกคัดสรรคัดเรียกมาแล้ว ตีแบนช้างออดิโอซิสเต็ม
พี่น้องสนใจ
อืมครับ
ทักเฟซชอช้างมิวสิกชัยภูมิเลยครับ
อ่า เพจชอช้างมิวสิกไทยพูนงาน
เรื่องระบบเสียง
นี่มันต้องมันต้องมีมันต้องมีแบบจังซี่ มันจังเวลาเนี่ยคือเอาอะไรมาขายพร้อมพวกพวก พวกไหวพวกอย่างคือเอามามาพร้อมเลยดินี่
ครับ
นี่ไหวทั้งนั้นเด้เนี่ย คือไหวคอมซีซีไหวไอเจ็ด
เจ็ดหาหนึ่ง
นี่อย่างนึงก็คือเอาเอา ผลิตผลิตตัวมันมาแล้วกับต้องเอาไหวมาพร้อมเด้ต้องเอาอะไรมาพร้อมเด้
เมียนต้องมีอะไร
นี่นั่นหยังสมัยตะกี้ ก็บ่ได้ว่าผู้ใดเด้
อืม
จังจังจังมูเนี่ย สั่งมา สั่งมาสามเที่ย
อ่า
ที่นี่ไหวบ่คือกันจักเที่ย ที่นี่รถคันนึงเฮาเฮ็ดเฮาใส่หลายแม่นบ่ อันนี้บ่ได้ว่าผู้ใดเด้ตะกี้เฮาก็ไปเอาน้ำผู้นั้นผู้นี้แม่นบ่เฮาบ่มีเด้ ทีนี้เป็นหยังจังค่อยเฮ็ดเป็นหยังจังค่อยโอเอี่ยมมาก็ย้อนย้อนปัญหานี้ทีนี้รถคันนึงเนี่ย ลูกค้าเอาไปเอาไปใส่แม่นบ่เฮ็ดเฮ็ดระบบไปแล้วเอาเอาไปใส่นี่มันขาดที่เนี่ยขาดเที่ยแรกเด้
ครับ
เที่ยแรกมันก็เปลี่ยนไว้อีกแบบนึงอ่ะก็ส่งไปให้เขาก็เปลี่ยนแล้วบัดนี้มันไปขาดอยู่หม่องอื่นอีกบัดเนี่ยหม่องจุดอื่นเปลี่ยนไว้อีกตัวนึงอีกบัดส่งอันส่งอันเก่าไปให้เขา
เสียง เสียงมันคือกันจ้อย
เขาก็บ่ฮู้เนาะเขาก็นึกว่าแต่มันคือกันนั่นบ่ให้ลูกน้องใส่
ครับ
บ่คือกันเนาะ
ครับ
ใส่บ่ได้ก็มีเนาะ นี่แหละปัญหาที่มันเกิดย้อนว่าเออ ก็คือให้มันจบซะเรื่องเสียงเหลี่ยมเนี่ย
เป็นเป็นรุ่นของเจ้าของซะบอกว่า
ให้มันเอาเจ้าของซะ
เอ็น เจ็ดหนึ่งห้ากับส่ง เอ็น เจ็ดหนึ่งห้ามาโหลดดูสิ
แม่น ก็คือ ไอ้แหลมใหญ่ขาดเด้อนี่ก็ส่งร้อยแหลมใหญ่ไปเลยแหลมน้อยขาดก็ส่งร้อยแหลมน้อยไปเลยก็เป็นรุ่นเดียวเลยบ่ต้องหลายอย่างบ่ต้องหลายอย่างจังซี่นะ
มันจะได้เสียงเดียวกัน
แม่น ง่ายบ่ครับอย่างเนี้ย
ยากเลยเนาะคันเสียงมันบ่คือกันเร็ว
เอามันบ่คือกันเด้ถ้าสามรุ่นเสียงบ่คือกันนะครับจูตั้งแต่ไปจูนกับกับกับเฟสกันเด้
ครับ
มันออกมามันบอกออกมาบ่คือกันเนาะ
ครับ
เขาตัดความถี่ไว้แล้วเนาะ มันยากกลายเป็นยากก็เลยโอ้ เฮ็ดมาซะสนุก มันก็บ่มีเงินก็ไปหากู้หายืมมาเฮ็ดเอา
ครับ
เท่านั้นวะนั่นวะอยากให้มันสะดวกสบายเด้
เอาสนใจระบบเสียงทักเฟซช่อช่างนี่พี่น้องครับตู้บลูทูธ
อ่า อ่า ตู้บลูทูธก็มี คือเก่ายังขายคือเก่านี่ครับพี่น้อง ตู้บลูทูธก็ยังขายคือเก่าเสียก็ซ่อมคือเก่าสร้างก็นั่งซ่อมคือเก่า สร้างกันขนาดนิ้วคิ้วกับหมวดบ่ปากบ่ติงแต่บ่มื้อเนี่ยเป็นไดบุ
น่ะ
มันเป็นจังไดมื้อเนี่ย
ไม่ <laughs> มันมีมันมีคนคนหนึ่งไปเราก็ซื้อขนมมาฝาก
อ้าว นอกประเด็นอีกแล้วนี่ครับมีหลายรุ่นครับนี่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 รุ่นนี้รุ่นท็อปจ้ะเนาะ รุ่นไฮไลท์เลยเด้อเนาะดัก
ตัวใหม่ท็อปแปดนิ้วคู่
ทำไมท็อปแปดนิ้วน่ะตึมตั้มครับแต่รุ่นนี้ตึมตั้มแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้วไฟโอ้เป็นตาเปียงทานแท้เนาะ เปียงบ่บ่เปียงหนึ่งเนาะ
บ่เปิดกับบ่เปิด
เออบ่เปิดบ่เปียงครับเปิดได้บ่เปิดก็ได้ครับเอ้าพี่น้อง คลิปนี้ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เอาปิดท้ายให้นะ
ครับแรงๆกับยีพ่อกันอยู่สนามกีฬา บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามพี่น้องเดินทางไปได้อยากให้ไปเบิ้งไปเป็นกำลังใจกันถ้าไปบ่ได้ก็ สนับสนุนกันทางกลุ่มปิดก็ได้
ปิดเนาะ
ครับ บัตรไลฟ์บัตร ปิดฤดูกาลหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทรุ่นงัวรุ่นทองคำ
อ่ะ
นะครับ
โอเค
บัญชีเดิมมันไข่เดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องท่านนี้ครับ